นี่ครับ วิธีใส่ซีลเบ้าหัวฉีดไททันนะครับบางคนใส่ผิดมานะครับ จะมีด้านเรียบ กับด้าน เว้าลงไป เอาด้านเรียบอันนี้ ใส่ไปในฝาวาล์วนะครับนี่ อันนี้ฝาวาล์วฝั่งเรียบ ใส่เข้าไป ถ่ายจระบีหน่อยแล้วค่อยๆกดแล้วสังเกตดูให้ปลามัน เสมอกับฝาวาล์ว เพราะบางครั้งก็ใส่ผิดมาพอจะใส่ง่ายขึ้นมากลับด้าน โอเคครับนี่ ใส่ยาง ซีลแป๊บซีลเบ้าหัวฉีดไททันครับคอมมอนเรล CD56 ครับนี่ เบอร์อะไรครับ โอเค